สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ฟังนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆลงไปทำกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจนะคะซึ่ง ทุกๆเดือนเราก็จะทำอยู่แล้วบางเดือนเราก็จะไปที่วัด ไปทำความสะอาดวัดบางเดือนเราก็ทำความสะอาดที่โรงเรียนเราเก็บขยะเก็บใบไม้รดน้ำต้นไม้ ถือว่าเป็นจิตอาสาหนึ่งนะคะที่พวกเราจะต้องทำเพื่อส่วนรวมรู้ไหมคะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะลงไปทำกิจกรรมรดน้ำต้นไม้ ที่โรงเรียนของเรา ใครพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้น ยกมือขึ้นค่ะใครพร้อมแล้วยกมือขึ้นค่ะมีจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจอ่าจิตอาสาพูดดังๆหน่อยสิ
จิตอาสา
ทำความดีด้วยหัวใจ วันนี้คุณครูออนจะพาเด็กๆทุกคนนะคะรดน้ำต้นไม้เพราะต้นไม้ในหน้าแล้งมันไม่มีน้ำเลย ต้นไม้เราจะตายไหมถ้าเราไม่รดน้ำเนี่ยตายเพราะฉะนั้นครูออนจะแจกแก้วคนละใบแจกแก้วคนละใบแล้วตักเอาน้ำเนี่ยรดต้นไม้กันทั่วโรงเรียนเราเลยนะคะ